สวัสดีตอนเช้าครับ พอดีมาเบิ่งงานรถไถ ซึ่งนาแปลงนี้ขนาดสามไร่จะปรับแต่งใหม่หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว พร้อมกับมาตอบคอมเมนต์ของพี่ท่านนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าการปรับนาเฮ็ดให้เกิดต้นทุนนะครับ สิ้นเปลืองกว่าการไถ แม่นครับ ผมเห็นด้วยกับคุณพี่เพิ่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าต้นทุนการเฮ็ดนามันมันค่อนข้างที่จะสูงบ้านผมนะครับ แต่ขอให้เบิ่งพื้นที่ก่อน นาบ้านผมเป็นนาดินทราย และก็พื้นที่ตรงนี้ลาดเอียงนะครับ ขนาดสามไร่ พอน้ำมานะครับ ถ้าพื้นที่บ่ได้ระดับ พอน้ำมา น้ำก็จะไปขังหรือว่าไปรวมอยู่แดนใต้นะครับ ฝั่งใต้ แล้วก็เฮ็ดให้ข้าวด้านบนนะครับบ่ได้ มีแต่หญ้านะครับ ฝั่งนี้มีแต่หญ้า ฉะนั้นการปรับไฮ่ปรับนาแต่งนานะครับ สำหรับบ้านผมเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะจำเป็น นาบ้านผมนี่คือเฮ็ดครั้งหนึ่งครั้งต่อปี ซึ่งถ้าบ่ได้ดูแลรักษาหรือว่าบำรุงเอาในระดับหนึ่งก็จะบ่ได้ข้าวได้น้ำ พี่น้องบ้านเฮาก็จะได้ผลผลิตน้อยนะครับ หรือว่าบ่พอกินมุมปี นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ได้ปรับไฮ่ปรับแต่งนานะครับ สำหรับการเฮ็ดนาบ้านผมนะครับ ส่วนนาแปลงนี้จะแก้ไขไหมนะครับ ปีนี้ก็คือจากนาแปลงเดียวเนี่ยเป็นสามไร่นะครับ จะแบ่งครึ่งให้เป็นสอง สองแปลงนะครับ เป็นขนาดแปลงละไร่ครึ่งนะครับ และก็ไล่ดินปรับระดับให้ได้ระดับใกล้เคียงกันมากที่สุดเพื่อรองรับน้ำนะครับ นั่นก็คือวิธีการแนวคิดที่พ่อใหญ่เพิ่นจะแก้นาแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าแล้วจั่งใดผมจะเอามาให้รับชมอีกครั้งครับ บ่มีหยังหลาย ผมเอาคลิปวิดีโอนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับ ว่าเหตุใดถึงต้องได้ปรับนาขยายแปลง กะจั่งที่สภาพที่หญ้าในนาข้าวที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ